ข้าวไม่กินปุ๋ย ตรวจหาสาเหตุได้หลากหลายกรณี ดินเปรี้ยว ดินด่าง ดินเค็ม ดินเสื่อม ดินตาย นาปรับหน้าดิน นาตักหน้าดิน โซดาในนาข้าว สารเคมีตกค้างในดิน อินทรียวัตถุในดินต่ำ จุลินทรีย์ในดินถูกทำลาย หากค้นหาต้นเหตุยาก ลำบากตรวจวัดค่าดิน ไอรินฟูลวิค หัวผสมปุ๋ยย่อยดิน ช่วยเราได้ 10วัน 20วันเปลี่ยนแปลงให้เห็น ไม่อยากพลาดแก้ไขทันรุ่นทันผลผลิต ให้ IRI ดินพลิกชีวิตเป็นทางเลือก เรายินดีตรวจวัดค่าดินให้ฟรี ไออาร์ไออินเตอร์กรุ๊ป นวัตกรรมอเมริกา ช่วยทุกปัญหาดินเกษตร
ต้องการให้เราไปแก้ปัญหาดิน แก้ปัญหาผลผลิตด้วยการตรวจวัดค่าดิน ค่าน้ำ ค่า pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ค่าความเค็มในดิน ปริมาณธาตุอาหารในดิน ค่าอินทรีย์วัตถุ แก้ปัญหาได้ด้วยสูตร IRI ดินพลิกชีวิต ติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางนะครับ IRI ดินพลิกชีวิต มีคำตอบให้ทุกปัญหาดินครับ